สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี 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 <laughs> ก็เออเป็นไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า เนาะ มาตามคำสัญญาเลยค่ะ กับหัวข้อที่แบบว่าตั้งไว้แล้วทุกคนมากดไลค์เยอะเนาะ ซึ่งก็ขอบคุณมากนะคะทำให้รู้ว่าอ๋อ มีคนสนใจหัวข้อนี้เนาะ นั่นก็คือใครที่กำลังมองหาแนวทางแล้วก็วิธีการที่จะออกมาใช้ชีวิตต่างแดนหรือว่าทำงานบนเรือนะคะ แล้วมันมีขั้นตอนยังไงมันยากหรือเปล่า เอ๊ะ เราก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะ แล้วเงินกูยังไม่มีเลย กูจะไปยังไง กูจะเริ่มตรงไหนดี คลิปนี้ค่ะ เรามาคุยกัน ก็สวัสดีนะคะทุกคน คนที่ยังไม่เคยเข้ามาเข้ามาเป็นครั้งแรกเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ อยากจะรู้ว่าซีซีเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะคะซีซีก็จะแชร์ประสบการณ์ลูกเรือนะคะ ก็คือ เอ๊ะคือวิธีการค่ะทำยังไงเนาะ เออเราจะได้มาทำงานบนเรือทำยังไง เราจะได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศ หรือการทำงานบนเรือขั้นตอนการสมัครทุกอย่างเนี่ยเป็นยังไงนะคะซีซีก็จะแชร์ด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์ subscribe แล้วก็ติดตามกันได้เลยนะคะ นั่นเองเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อนี้กันเลยดีกว่านะคะ ที่ซีซีตั้งกระทู้เอาไว้ เมื่อวานนั่นเองเนาะก็คือใครที่กำลังมองหาแนวทางวิธีในการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศทำงานบนเรือนะคะ อยากจะออกมาจากประเทศเหลือเกินเนี่ยทำยังไงดีเฮ้ยกูก็อยู่ประเทศไทยมานานละอืม ช่วงนี้ social network มันก็เยอะเนาะอยากจะออกไปใช้ชีวิตกับเขาบ้าง เกิดมาทั้งทีจะให้ตายอยู่ประเทศเดียวอยู่อยู่ประเทศเดียวก็ไม่ไหวว่ะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ ง่ายมากค่ะทุกอย่างเป็นไปได้หมดต่อให้คุณมาจากครอบครัวยากจนไม่มีเงินหรืออะไรขนาดไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ อันนี้คือจริง คือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย เออกูก็ได้ยินมาแหละ คนก็บอกว่าเอออะไรแบบ คือถ้าทำมันก็เป็นไปได้อะนะแต่แบบเออมันไม่มีกำลังใจว่ะมันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเริ่มไม่ถูกจับต้นต้นชนปลายไม่ถูกซึ่งอันนี้ซีซีเข้าใจนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจับต้นชนปลายไม่ถูกจริงๆอืมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเนาะเอาเป็นว่าซีซีก็ ทำการบ้านมาให้ในระดับหนึ่งนะคะว่าเราจะเริ่มยังไงถ้าเราอยากไปต่างประเทศนะคะหรือไปทำงานบนเรือก็แล้วแต่เนาะหนึ่ง ง่ายๆเลยค้นหาตัวเองก่อนว่าชอบด้านไหนอืม คือถ้าเราอยากไปต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบการทำงานบริการใช่ปะเออแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ ต่างประเทศหรือไปทำงานเรือหรือมีโอกาสได้ออกไปนอกประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะทำงานเกี่ยวกับการบริการการโรงแรมการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ได้ชอบด้านนั้นเนี่ยก็อาจจะยากนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเออ กูก็ทำได้แหละอืมอย่างน้อยกูก็ได้เห็นต่างประเทศวะ อะไรประมาณนี้กูจะยอมทำเอองั้นก็แค่ชอบก็โอเคเออหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องฝึกคืออะไรถ้าเรามองตอนนี้แล้วเฮ้ยฉันไม่มีประสบการณ์อะไรเลยภาษาฉันก็ไม่ค่อยได้ฉันจะเริ่มต้นยังไงดีเออหนึ่งประสบการณ์คุณไม่มีใช่ไหมคุณก็ต้องไปมองหาแล้วว่าคุณจะทำงานด้านไหนอืมคุณต้องเข้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ธุรกิจร้านอาหารที่มันมีฝรั่งเยอะๆแล้วก็เออมีชื่อเสียงหน่อยแล้วก็ไปทำงานโรงแรมก็ได้สี่ดาวจะแนะนำเป็นอย่างมากนะคะทำพาร์ทไทม์ก็ได้ช่วงนี้โรงแรมคือแบบเขารับสมัครพาร์ทไทม์เยอะมากเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะเขาก็เลยไม่อยากรับพนักงาน full-time แต่อย่างน้อยมันคือส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาอยู่ในรีซูเม่ของเรานะคะคุณต้องใจเย็นๆก่อนเนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอยากไปฉันจะไปเลย ไม่ได้นะจ๊ะไปตายดาบหน้านี้ไม่ได้ฉลาดนะถ้าไปตายแบบเอ้ยกูคิดว่ากูจะไปตายเอาดาบหน้าเฮ้ยมึงคงไม่เป็นไรหรอกไม่ได้นะจ๊ะ ห้ามเป็นอันขาดค่ะเพราะได้ตายจริงๆแน่นอนค่ะ <laughs> ก็คือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาค่ะช่วงนี้ประเทศไทยเราก็คือเริ่มแบบ เอ่อเริ่มที่จะ เอ่อโฟกัสเรื่องภาษาเพิ่มมากขึ้นนะนะคะเอ่ออยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสเรื่องภาษาเยอะมากๆเพราะว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดแล้วก็คุยกับทุกคนมันคืออาวุธค่ะอาวุธที่จะทำให้เราคุยกับทุกคนได้ เก็ตมันมาให้หมดทุกอย่าง จริงๆค่ะเพราะว่าเราจะมีเพื่อนที่เป็นคน local ในประเทศที่เราอยากไปแล้วก็จะสื่อสารกับเขาได้อืมแล้วเขาก็จะช่วยเราถูกว่าเราเนี่ยต้องการอะไรไม่ใช่ว่าคุณอยากไปเออกูอยากไปแล้วกูไปเลย ภาษาแม่งก็ไม่ค่อยได้ฟังก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันได้รู้เรื่องในระดับหนึ่งก็ไม่ได้ว่าต้องเก่งกาจอัจฉริยะขนาดนั้นว่าไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่เนาะถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะเออ แต่ก็ต้อง ก็ต้องเอ่อพูดสื่อสารให้ได้นะคะเพราะไม่งั้นเราจะโดนเอาเปรียบเป็นอย่างมากนะคะเนาะและทีนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเอ่อ เอ่อได้สัมผัสก็คือคุณเก็บเงินไปเที่ยวก่อนก็ได้อะคุณไปในประเทศที่คุณอยากไป สมมติคุณอยากมาอเมริกาใช่ป่ะเฮ้ยแม่ง American Dream American Dream มันก็ไม่ได้ dream ขนาดนั้นหรอกนะเอาจริงๆเออเพราะซีซีก็อยู่ที่นี่เนาะมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะบอกเลยมันไม่ได้สนุกมันไม่ได้ง่าย สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นอย่างที่คุณคิดค่ะจำคำนี้ไว้นะคะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเออเนาะก็คือเก็บเงินไปเที่ยวก่อนก็ได้อืมคุณคุณคิดว่าเฮ้ย ตั้งเป้าเลยค่ะปีหนึ่ง งั้นปีนี้กูขอทำงานทั้งปีเพื่อเก็บเงินแล้วก็ลองไปเที่ยวดูก่อน ไปรู้สึกไปสัมผัสไปเห็นก่อนเออว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงเออ เพื่อที่เราจะได้มีแนวทางกลับมาประเทศไทยแล้วรู้ว่าเฮ้ย ถ้ากูกลับมาประเทศไทยรอบนี้เนี่ยถ้ากูจะไปอีกเนี่ยกูต้องเตรียมตัวอะไรบ้างสิ่งกูต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างกูต้องเตรียมอะไรบ้างเออไปเที่ยวเนี่ยเวลาไปเราไปเที่ยวไม่ใช่ว่าเอ้ยเที่ยวดีได้อย่างเดียวไม่ใช่เราก็ต้อง Google ด้วยนะคะว่าคนที่เขาใช้ชีวิตต่างประเทศอยู่ตอนเนี้ยคืองาน skill อะไรที่มันต้องการเราไปเที่ยวไป observe ก่อนแล้วก็กลับมาแล้วก็เตรียมตัวเนาะเอออย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็การที่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยแม่ง เงินมันก็เก็บยากว่ะอยู่เมืองไทยมันก็แบบเออ เฮ้ยกว่าจะหาเงินได้นั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้เนาะเออแสนหนึ่งของแต่ละคนมีค่าไม่เท่ากันนะคะแสนหนึ่งสำหรับบางคนนี่มันคือเยอะมากและยังไม่รู้เลยว่าจะหาจากไหนหายังไงดังนั้นเราห้ามดูถูกเงินนะคะไม่ว่ามันจะมีกี่บาทถ้ากี่สตังค์ค่าของมัน สำหรับแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันเนาะอืม โอเคถ้าเกิดเป็นในกรณีนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะฝึก skill เราค่ะฝึกให้เราเป็นคนเก่งฝึก skill เราไปหาประสบการณ์การทำงานและไปสมัครงานที่เขาสปอนเซอร์ให้เราได้ทั้งวีซ่าทั้งค่าตั๋วเครื่องบินทุกอย่างเฮ้ยแม่งแทบไม่ค่อยออกอะไรเลยสามสี่หมื่นเอ้ยกูหาได้วะอะไรอย่างเงี้ยเออ และงานเหล่านั้นก็คืองานเรือนะคะหรือแอร์โฮสเตสนั่นเองเนาะเออที่จะทำให้เราเนี่ยออกไปต่างประเทศมีที่อยู่มีที่กินเออแล้วก็มีที่กลับนะคะไปนู่นไปดูนั่นนี่นู่นถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็คุ้มนะกับการที่คุณจะได้แบบเออออกไปเจอโลกกว้างแล้วก็ไปด้วยตัวเองเฮ้ยแม่งโคตรภูมิใจว่ะถึงแม้ว่ากูเนี่ยบ้านกูจะไม่ไม่ได้มีตังค์ กูกูอาจจะต้องทำเองทุกอย่างหลายขั้นตอนไม่เหมือนคนอื่นคุณไม่ต้องน้อยใจเลยนะคะเพราะว่ามันคือพรสวรรค์ค่ะ พรสวรรค์และพรแสวงอืมมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะที่จะมีความพยายามเท่าคุณดังนั้นคุณก็ต้องมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำมันให้ได้แค่นั้นเองค่ะใช่ ต้องลงมือทำอ่ะ ไม่ใช่คิดว่าเอ้ยกูจะทำแล้วกูก็ไม่ทำสักทีมันก็จะไม่เกิดสักทีอันนี้ยังต้องบอกตัวเองเลยอ่ะ ซียังต้องบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยในเรื่องบางเรื่องก็คือแบบอยากทำอยากให้มันเป็นอยากให้มันได้แต่แบบ คืออะไรวะไม่ลงมือทำสักทีหรือบางทีอะไรไม่รู้ที่มามันกั้นหยุดเราไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อีกอันนึงนะคะ ถ้าเกิดคุณย้ายประเทศไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมหรืออยากไปอยู่เอ่อที่ประเทศอื่นนะ เอ่อไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีไม่มีไม่รู้เรื่องภาษาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออก็อย่างที่บอกนะคะต้องไปเรียนเพิ่มต้องไปเรียนหาวิธีเรียนในตัวเองไม่จำเป็นเวลาบอกว่าเรียนเพิ่มเนี่ยทุกคนมองหาแล้วสถาบันเฮ้ยกี่บาท เฮ้ยเรียนด้วยตัวเองก็ได้เนี่ยเรียนด้วยตัวเองเลยเออไม่ต้องไปเสียตังค์อืม ทุกอย่างมันต้องเริ่มค่ะ คุณอย่าไปคิดว่ามันยากขนาดไหนถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันยากมันไม่ได้สักทีมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้หรอกเออถ้าคุณหมดคิดอย่างนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ได้เนาะอืมแล้วก็เออ การการที่เราแบบว่าเออจะหวังพึ่งพาคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยการที่เรามาอยู่นี่เฮ้ยจะไปทำความรู้จักพี่คนนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ทุกคนแม่งต้องช่วยเหลือตัวเองหมดค่ะชีวิตนี้คุณอย่าคิดว่าคุณต้องไปพึ่งใครนะคะคุณคือที่พึ่งหลักของตัวเองค่ะ คือโลกนี้มันจะไม่ยุติธรรมคุณต้องแบบ แบบทำใจให้ชินคุณอย่าคิดว่าอ๋อมันต้องเป็นรูปแบบนี้มันต้องออกมาในรูปแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณมาใช้ชีวิตแล้วคุณจะเจอชีวิตที่ใช้แบบที่มันมีหลากหลายรูปแบบแล้วมันแล้วมันจะใช้ใช้คุณกลับอ่ะคุณคือแบบคือคุณจะรู้ว่ามันแบบไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราทุกอย่างต้องคิดบวกอืมจริง นะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้ววันนี้ฟังคลิปนี้แล้วเราจะเริ่มต้นอะไรดีฟังคลิปนี้แล้วนะคะคุณก็ต้องจับต้นชนปลายให้ดีตั้งแต่ข้อที่หนึ่งที่ซีซีบอกไปก็คือการค้นหาตัวเองให้เจออยากทำอะไรเนี่ยคุณต้องจับต้นชนปลายให้ดีเอาปากกาแล้วก็จดเลยเออทวนแล้วก็ปากกาแล้วก็จดเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ Google ลองดูซิเฮ้ยถ้าเราไปสมัครวีซ่าที่นี่ขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรแบบไหน save เงินดีกว่าไปจ้างเอเจนซี่เออหรือถ้าคุณแบบว่าไม่แน่ใจไม่ถนัดอยากจ้างก็โอเคกำลังทรัพย์ของคุณเนาะแล้วก็ดูตั๋วเครื่องบินคร่าวๆอ่ะเออเอาตัวเองไปรู้สึกตรงนั้น Google ว่าเฮ้ยค่าตั๋วเครื่องบินกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยเออเอาทีละขั้นตอนเนาะเอาทีละขั้นตอนแบบเออ เพื่อที่จะมีไอเดียคร่าวๆว่าอ๋อค่าใช้จ่ายของฉันมันจะต้องเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะเออแล้วคุณจะได้รู้ว่าเอ้ย อ๋อฉันมีไอเดียละถ้าฉันจะไปประเทศเนี้ยมันก็จะต้องเป็นประมาณนี้ฉันต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะเอาทีละขั้นตอนค่ะอันไหนที่เราไม่รู้เนี่ยถามพี่กูได้พี่กูไหนรู้ปะพี่ Google เออพี่กูนะถามเลยพี่ Google คือแบบรู้ทุกอย่างเข้ามาคุยด้วยทุกอย่าง แล้วก็เอ่อบางประเทศคนไทยอยู่เยอะอย่างอเมริกาเนี่ยคนไทยอยู่เยอะคุณเข้าไป Google เข้าไปตามพันทิปก็จริงนะคะแต่บางคนเนี่ยเขาก็บางคอมเมนต์เขาก็เขียนไว้ซะเอ่อ เขียนไว้ซะอนาถเกินเกินความเป็นจริงอืม พฤติกรรมอย่างหนึ่งนะคะที่แบบ ยังไงอะคน มีเยอะนั่นก็คือการที่แบบไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีไปกว่าตัวเอง ดังนั้นเวลาที่เราฟังคำแนะนำของคนอื่นเราก็ต้องฟังหูไว้หูไม่ใช่เพราะเขาบอกว่ายากกูก็ยากเขาไปด้วย อาจจะยากสำหรับเขาก็ได้แต่อาจจะง่ายสำหรับเรา เข้าใจปะเอออันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลไหนนะคะแต่แค่อยากจะแชร์ทริคชีวิตชีวิตหนึ่งอะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ย มนุษย์มันมีหลากหลายรูปแบบจิตใจมนุษย์มันยากรู้อย่างถึงเออ คุณจะสำเร็จได้หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆเออ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ค่ะ คลิปหน้านะคะ ซีซีก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามา จะมาเปิดตัวเองเนี่ยให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยกว่าที่คุณจะมายืนอยู่ทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ยังก็คือยังไม่ได้ไปถึงขั้นที่ตัวเองอยากเป็นเนาะ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเพราะเราก็ทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองอะนะคะเนาะ เราไม่ได้มีใครมา support เราหรืออะไรยังไง เราก็ fight มาด้วยตัวเองทุกอย่างเนาะ ก็ รอบหน้านะคะ ก็จะมาแชร์ว่าเฮ้ย พี่ซีซีไปทำงานแล้วได้ตำแหน่งนี้ยังไง พี่ซีซีไปทำอย่างนี้แล้วได้ยังไง พี่ซีนั่นนี่นู่น อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในความคิดของคุณเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับความเป็นตัวของซีซีเนี่ย เขียนคำถามมาเลย รอบหน้าตอบให้หมด ไม่กักจ้า ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเขานะคะ ยังไงก็ คุยกันอีกเจอกันอีกแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ